เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันบ้างเรื่องของงานนะครับใคร
ใช่ เป็นข่าวดีเลยแหละคุณ
อ๋อเป็นข่าวดีนะครับสถานการณ์การมีงานทำของคนไทยตอนนี้เขาบอกว่าดีขึ้นนะครับไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผู้มีงานทำเพิ่มขึ้น หกแสนหกหมื่น คนการว่างงานในตอนนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็กล่าวว่าในช่วงที่เศรษฐกิจฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า รัฐบาลได้มีการติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานทั่วประเทศนะครับพบว่าภาวะการมีงานทำของประชาชนได้ปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจโดยสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับก็ได้มีการแจ้งข้อมูลจากการสำรวจสถานการณ์การมีงานทำของคนไทยณไตรมาสที่สองครับนั่นก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าทั้งจำนวนผู้มีงานทำนะครับผู้ทำงานเต็มเวลายังอยู่ในทิศทางที่ปรับตัวขึ้นจำนวนผู้มีงานทำอยู่ที่ สามสิบเก้าล้านเจ็ดแสน คนเพิ่มขึ้น หกแสนหกหมื่น คนนะครับเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสเดียวกันของปี
อือหือ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ชั่วโมงการทำงานก็มากขึ้นครับสะท้อนถึงปริมาณงานในระบบที่มากขึ้นด้วยแหละครับ
ด้านการว่างงานนะครับพบว่าในไตรมาสที่สองนั้นมีผู้ว่างงานเนี่ยเฉลี่ย สี่แสนสามหมื่น คน คิดเป็นอัตราการว่างงานเนี่ยร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ลดลงเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่การว่างงานนั้นอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น คน หรือร้อยละ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ทางนี้เนี่ยตัวชี้วัดในภาพรวมของสถานการณ์แรงงานนั้นดีขึ้น แล้วก็ไม่มีสัญญาณบ่งชี้ที่น่ากังวลแต่อย่างใดค่ะ